สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแต้วเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ ไปดูกันสิคะว่า วันนี้คุณครูแต้วมีเนื้อหาการเรียนการสอนเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูแต้วมีเนื้อหาการเรียนการสอนในหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 นั้นมีอะไรบ้างคะ มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น แล้วก็มีมือนั่นเองค่ะ ประสาทสัมผัสของเราก็มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ หู ตา จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตาหู หู ตา จมูก เด็กๆทราบไปแล้วว่าอวัยวะรับสัมผัสมีทั้งหมด 5 อย่าง เดี๋ยวเราไป เรียนรู้กันว่าในแต่ละ 5 อย่างนั้นมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างค่ะ ประสาทสัมผัสที่ 1 ค่ะ ตา ตา ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes นะคะ ตามีหน้าที่สังเกตแล้วก็มองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ ต่อไปค่ะ หู ภาษาอังกฤษเรียกว่า ear นะคะ ear หู หูมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หูมีหน้าที่ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงสิ่งต่างๆนะคะ เสียงทีวี เสียงวิทยุ หรือจะเป็นเสียงสัตว์ร้องนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ จมูก ถูกต้องค่ะ จมูก ภาษาอังกฤษเรียกว่า nose นะคะ จมูกมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ จมูกมีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นนะคะ ดมกลิ่น กลิ่นนี้หอม กลิ่นนี้เหม็น จมูกสามารถดมกลิ่นได้นะคะ นอกจากดมกลิ่นแล้ว จมูกมีไว้ทำอะไรอีกคะลูก ใช่แล้วค่ะ จมูกมีไว้หายใจนะคะ คนเราจะใช้จมูกในการหายใจนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ลิ้นนะคะ ลิ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า tongue นะคะ tongue ลิ้นนะคะ tongue ลิ้น ลิ้นมีหน้าที่ทำอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ลิ้นมีหน้าที่ชิมรสชาติอาหารค่ะ เมื่อเราใช้ลิ้น ทานอาหารเราจะทราบได้ว่าอาหารนี้มีรสชาติเค็มนะ อาหารนี้มีรสชาติหวานนะ อาหารนี้มีรสชาติเปรี้ยวนะ อาหารนี้มีรสชาติขมนะ ลิ้นจะสามารถรับรู้รสชาติของอาหารได้ค่ะ ต่อไปค่ะประสาทสัมผัสอันสุดท้ายเลยอะไรคะเด็กๆคะ มือนั่นเองนะคะมือมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆทราบไหม มือมีไว้สัมผัสนะคะมือมีไว้สัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ อย่างเช่นมือมีไว้สัมผัสหมอนถ้าเราเอามือของเราไปสัมผัสที่หมอน เราจะรู้สึกอย่างไรคะเด็กๆเราจะรู้สึกว่ามันนุ่มนะคะถ้าเราเอามือไปสัมผัสที่ก้อนหิน เราจะรู้สึกยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเราจะรู้สึกว่ามันแข็งใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับเนื้อหาเรื่องอวัยวะรับสัมผัสเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะมีทั้งหมด5อย่างด้วยกัน ตามีไว้ดู หู มีไว้ฟัง จมูกมีไว้ดมกลิ่น ลิ้น มีไว้ชิมรส มือมีไว้สัมผัสนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สำหรับวันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆค่ะ